สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิมารีวิวอินเวอร์เตอร์ขนาดจิ๋วนะครับ ตัวนี้เป็นตระกูลกล่องเหลืองนะครับ สั่งมาในราคา 100 กว่าบาทนะครับ ขนาดจิ๋วนะครับ 220 วัตต์นะครับ นี่ครับวัตต์มัน แต่ก่อนๆ 200 กว่าวัตต์อันนั้นครับ อันนี้ 220 วัตต์นะครับ อันนี้แปลงไฟจาก 12 โวลต์ DC เป็น 220 โวลต์ AC นะครับ เป็นไฟบ้านนะครับ มีอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์พร้อมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นตาปลั๊กของไฟ 220 นะครับ ตัวนี้บ่มีพัดลมนะครับ ก็สิมาลองต่อกับหม้อแบตเบิ่งนะครับ อันนี้ก็ปากคีบยังใหม่นะครับ ถ้าเราบ่อยากต่อตรง อยากใช้สวิตช์ เราก็จั่งดัดแปลงเฮ็ดทีหลังนะครับ ก็สิมาใช้หม้อแบตเตอรี่ลูกขนาด 12 แอมป์นะครับ ซี้เลยนะครับ นี่ก็เล็กกว่านะครับ แต่ก่อนๆ พุ้นมันสั่งมา 1000 วัตต์ที่ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สิมาเทสเบิ่งว่ามันใช้หยังได้แน่นะครับ แล้วก็สิคีบเลยนะครับ ทำการคีบเลยนะครับ ถ้าคีบไฟก็สิขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ไฟเขียวขึ้นแล้วนะครับ ก็สถานะการทำงานมันโอเคแล้วนะครับ ครับ ผมกะสิมาเทสใส่โดยใช้หลอดไฟขนาดนี้นะครับ 220 นะครับ เป็นหลอดไฟของไฟบ้านเรานะครับ นี่นะครับ หลอดไฟขนาด 5 วัตต์นะครับ ผมก็สิเอามาเทสนะครับ ว่ามันใช้ได้บ่นะครับ น่าใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ได้เสียบลงเลยนะครับ โอเคนะครับ สว่างใช้ได้นะครับ แสงถือว่าเอาใช้ยามมื้อคืนได้สบายนะครับ สำหรับบ้านใดบ่มีไฟฟ้านะครับ สว่างโล่เลยนะครับ อันนี้เปิดเครื่องเสียงฟังได้พร้อมนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ตระกูลนี้ก็แฮงบ่ค่อยนะครับ โอเค หลอดไฟผ่านไปแล้วก็สิมาลองหัวแรงนะครับ หัวแรงแบบนี้เลยนะครับ ว่ามันใช้ได้แท้บ่นะครับ เป็นหัวแรง 30 วัตต์ 70 วัตต์นะครับ ใช้ไฟ 200 ถึง 240 นะครับ ก็สิมาเสียบเบิ่งนะครับ ว่ามันใช้ได้บ่นะครับ เอานะครับ ติดนะครับ เดี๋ยวสิลองกดเบิ่งนะครับ ว่ามันสิโหลดบ่นะครับ กดนะครับ ผมสิกดตรงนี้นะครับ ไฟบ่ดับนะครับ แสดงว่ากระแสไฟแฮงมากนะครับ ใช้กับอุปกรณ์ของไฟฟ้าได้นะครับ โอ้ ฮ้อนนะครับ ฮ้อนเลยนะครับ ฮ้อน ฮ้อนเร็วนะครับ กดโจ้ไว้จักหน่อยนะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ โอ้ ฮ้อนจนแตะบ่ได้นะครับ ถือว่าอินเวอร์เตอร์ขนาดจิ๋วนี่บ่ธรรมดานะครับ แฮงเอาเรื่องนะครับ โอ้ ฮ้อน ฮ้อนมากเลยนะครับ ถือว่าถ้าเอาไว้โดนกว่านี้นี่ เอาไปเชื่อมอันอื่นได้เลยนะครับ ใช้กับอุปกรณ์ของไฟฟ้าได้นะครับ ที่สำคัญตัวนี้ ก่อนหน้านั้นผมก็ได้เทสกับพัดลมมาแล้ว หว่างสักพักนะครับ อันนี้ตอนแกะกล่องรีวิวบ่ได้แกะให้เบิ่งนะครับ ผมได้ไปเทสกับพัดลมมาแล้ว ปรากฏว่ากดเกียร์ 1 เกียร์ 2 สบายๆ เลยนะครับ ใช้กับพัดลมได้พร้อมนะครับ แต่พัดลมเฮาบ่ต้องตัวใหญ่เกิน เอาตัวกลางๆ นะครับ ผมใช้เทสกับพัดลมเบิ่งแล้วนะครับ ปรากฏว่าได้นะครับ ถือว่าราคา 100 บาทก็คุ้มกับเงินที่เฮาเสียไปนะครับ ใช้งานแบบบ่ต้องหนักเกินไป พอดีพอดีนะครับ นี่อีกหนึ่งประหยัดไฟพร้อมนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลาย ก็มารีวิวอินเวอร์เตอร์ขนาดจิ๋ว สั่งมาจากเว็บ Shopee นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ